สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง aunaun Channel เออวันนี้นะคะอันรู้สึกแบบว่า อยากกินสุกี้อ่ะ อยากกินสุกี้แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ไม่สามารถนั่งที่ร้านได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราจะ สั่งมากินที่บ้านค่ะ ตอนนี้นะคะตี๋น้อยเขามีแบบ Delivery ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไปสั่งกันเลย ดูว่าเราจะกินอิ่มไหม พอไหม ในหนึ่งชุดนะคะ ถ้าไม่พอก็ น้อย แต่ว่า จะบอกว่าที่ไปดูมา คือ ดูดูน่าจะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันเยอะจริงไหมตามที่เขารีวิวกัน ไปเลย มาแล้ว อันนี้นะคะ นี่ อันนี้หนึ่งชุดกับ สั่งหมี่หยกไปหนึ่งแล้วก็เพิ่มหมูอีกหนึ่งนะคะ ก็คือแบบเยอะมาก เชื่อได้ว่าแบบกินไม่หมดแน่ๆ ได้กินวันอื่นด้วยแน่ๆค่ะ อันอันนี้น้ำซุปอะคือ คือ ไม่รู้ว่าตัวเองไม่ได้กดน้ำไปหรือว่ากดน้ำใสไปแต่จำได้ว่า กดน้ำดำไม่ใช่เหรอ แต่ไม่เป็นไร กินได้เหมือนกันค่ะ คือถุงใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย ไปจัดโต๊ะกันเลย
นี่นะคะเราก็ไปล้างหม้อมาแล้ว เปิดใช้ครั้งแรกเลย ฝา หันมาทางนี้ นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่อุ้ยข้าวโพดให้มันหวานๆใส่ผักเลย นี่คืออันใหญ่มาก โอ้ยร้อน ใส่ไปเลยจ้า
มาเริ่มกิน ใส่ผักลงไป ตรึง พอ เดี๋ยวมันกระเด็นใส่หน้า อุ้ยข้าวโพดเขาให้มาสองอัน ใส่ไปเลย ตะเกียบไปไหนแล้ว อ๋อ เจอแล้ว ผักใส่แค่นี้ก่อน ใส่น้ำจิ้ม นี่พริก พริกคือต้องใส่ไปเยอะๆ อุ้ยมันมองไม่ใช่ พริกใส่ไปเลย เป็นคนชอบกินพริกกับกระเทียมมาก ก็คือจะใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไป แต่เดี๋ยวเขาไม่มีน้ำมะนาวให้ เป็นคนแบบว่าชอบใส่มะนาวกับน้ำจิ้มอะ โอเคได้แล้ว ใส่โลดอุ้ย น้ำจิ้มก็ให้เยอะอยู่นะ เห็นขวดแค่นี้แต่ว่าคือนี่ก็ครึ่งหนึ่งแล้วอะ เฮ้ยเขาให้เต้าหู้มาด้วย อ๋อผิดด้าน คืออย่าง นี่ แต่น้ำจิ้มเขาเย็นมากทำไม อืม อร่อยเลย อันนี้มันเป็นพวกแบบลูกชิ้นนะ อันนี้มันอยู่ในชุดร้อยเจ็ดสิบเก้า อุ้ย นี่ อันนี้เป็นหอย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้น อันนี้ก็ใส่ไปเลย ไม่ใส่หมด เดี๋ยวกินไม่หมด อืม แต่ก็เกือบหมด ว้าย แต่จริงๆเป็นคนไม่ค่อยชอบกินหอยเท่าไหร่อ่ะ แต่เขาให้มาก็กิน เสียดาย ลูก หอยให้มาสามตัว ทุกคนเห็นควันไหม เฮ้ยทำไมมันแกะไม่ออก ได้ละ หอยให้มาสามตัวใหญ่ๆอุ้ย น้ำเริ่มเดือดแล้ว ร้อน อันนี้ อันนี้เป็นหมูชุด ร้อยเจ็ดเก้า ก็ไม่น้อยนะ ก็ถือว่าแบบ กินได้สองคนอะ นี่ อ้าว แล้วไหนสามชั้นล่ะ อ๋อ ลืม สั่งชุดเนื้อ หาสามชั้นทำไม
What?
อันนี้สั่งเป็นชุดเนื้อมานะคะ แล้วก็สั่งหมูเพิ่ม อันนี้เนื้อ หมูหุ้น อันนี้สั่งเพิ่ม คือเยอะมาก อันนี้คือแบบกินได้หลายมื้ออะ ถ้าทำเป็นกับข้าวนะ แต่ว่าวันเนี้ย ดูว่าจะกินหมดหรือเปล่า คือเยอะมากคือแบบเต็มกล่องเลยนะ เหมือนเขาเขียนไว้ว่าครึ่งโลอ่ะห้าร้อยกรัม มากินกันเลยดีกว่า อุ้ย อุ้ย แกะไม่ออกอีกแล้ว อืม นี่ บึ้มบึ้ม น้ำคือเดือดผุดๆเลยอะอยากให้ดูจัง นี่อุ้ยกลัวมันจะหล่น อืม อุ้ยเบาไฟก่อน ปิดไม่ได้ เดือดจนแบบว่ากระเด็นน่ะกระเด็นใส่หน้า จุ่มลงไปเลย อืม โอเค เนื้อคือแบบว่ามันมันต้องไม่สุกมากนะเพราะว่าถ้าสุกมากแล้วมันรู้สึกว่ามันเหนียวอ่ะ อืม อ่ะร้อน อืม อร่อย เดี๋ยวไปเอาจานก่อน มาแล้ว เพราะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันต้อง เอาขึ้นมาไว้นานๆอ่ะเพราะมันร้อนมาก อึบอึบอึบ หนีไม่ได้ อันนี้ก็ต้องทิ้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันลวกปาก มาหมูมั่ง ว้าอุ้ย น่าจะแหกนะ ว้าว สุดๆอุ้ยร้อน อาการหนัก อือหือ แบบ อยากกินมานานแล้วแล้วแบบไม่ได้กินอ่ะ พอเห็นว่ามีแบบ Delivery อ่ะ สั่งเลย เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะ แล้วก็ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้ดูว่ากินหมดไหมแล้ว มันพอไหมหรือว่ายังไง เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะ ร้อน ร้อน ร้อนทั้งอากาศแล้วก็ร้อนทั้งอยู่ด้านหลัง ไม่เป็นไร ทุกคนแบบว่า <coughs> มันเป็น มันเป็นแบบว่าแข็งใช่ไหม ก็เรียกไงเหมือนเขาต้องแช่ฟรีซหมูอ่ะแล้วถึงจะสไลด์อ่ะแล้วทีนี้พอมาอย่างเงี้ยแล้วหมูมันติดกันมันก็เลยขาดอ่ะ <laughs> พอหยิบแล้วมันได้แค่นี้ โอเคนี่ ใส่เป็นรอด อุ้ยเดี๋ยวใส่ขา อุ้ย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  พอไหม อย่าเป็นแพ้ก็พอรักษายากเสียงเป็นอะไรก่อนเสียงแหบเสียงแห้ง <coughs> โอเคเสียงมาละ อือหืออร่อย อันนี้น่าจะเนื้อ อืมอร่อย คิดว่าจะลวกปากไหม แต่เอาออกมานานแล้วน่าจะดีแล้วแหละ อืม ร้อนแต่แบบไม่ร้อนขนาดนั้นแต่แบบกระดูกถึงที่นึง ดูใช่สิ ก็ไม่โฟกัส ดูใช่แบบเยิ้มๆ อืม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ตอนนี้นะคะเราก็กินอิ่มมาก อิ่มแบบอิ่มอิ่มเลย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เออจะมาดูว่า เหลืออะไรบ้าง จะบอกว่าแบบ จริงๆอะ ชุดหนึ่งเจ็ดเก้าอะ ชุดเดียวก็อิ่มแล้วนะสำหรับหนึ่งคนอะ แต่เนี้ยคือแบบเราสั่งเพิ่มมา สองอย่าง ตอนนี้ก็คือ เหลือเพียบเลย เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามันเหลืออะไรบ้าง อิ่มมาก มา มาดูว่า เหลืออะไรบ้าง เหลือเนื้อ เหลือเนื้ออยู่ น่าจะกินได้เกือบครึ่งอยู่นะ อันนี้ <coughs> เหลือเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อ เหลือเกือบครึ่งอยู่นะ ไม่รู้ว่าเกือบครึ่งหรือว่ากินไปแค่เกือบครึ่ง แล้วก็ หมู สันคอสไลด์ เหลือเยอะมาก แทบจะไม่ลดเลยอะ แล้วก็เหลือพวก บรรดาลูกชิ้น เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ เซตผัก เซตผักอยู่เกือบครบอะเอาจริงๆว่า เนี่ย คือกินได้ กินได้อีกมื้อเลยอะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็เหลืออยู่ แทบแทบไม่ลดเลย อืม เขาน่าจะมีแบบว่าแบ่ง <coughs> แบ่งเป็นกล่องเล็กเนาะ อันนี้คือ กินแทบไม่ลดเลยอะ แล้วก็เหลือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มจริงๆอะในเนี้ยก็เหลืออยู่นะ แล้วก็น้ำจิ้มอีกครึ่งขวด แล้วก็ เนี่ย พริกกระเทียม แล้วก็กระเทียมเจียว อันนี้คือเหลือทุกอย่าง อันนี้คือกินเยอะแล้วนะ เยอะมากๆแล้ว แล้วก็เนี่ยในหม้อยังมีอยู่เลย จะพยายามกินให้หมดเพื่อที่มันจะได้ไม่เปลืองเงินนะคะ เสียดายของเนาะ เราก็จะกินให้หมด เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ อิ่มมากมาก บอกว่าอิ่มมากๆเลยอ่ะ จริงๆอ่ะชุดนี้คิดว่ากินได้ทั้งครอบครัวเลยนะเอาจริงๆ เพราะฉะนั้นใครอยากกินนะคะ ก็ไปสั่งสั่งมากินที่บ้านดีกว่านะคะ เพราะมันจะได้ไม่เสี่ยงต่อโรคเนาะอืม วันนี้นะคะก็ จบเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรอีก ก็คอมเมนต์ข้างล่างเลยค่ะ คอมเมนต์ข้างล่างแล้วก็วันนี้ก็ ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย